มารู้จักวิธีอยู่กับความทุกข์บ้าง อยู่กับความทุกข์ให้ได้ก่อน คลิปนี้พูดถึงการอยู่กับความทุกข์ ฟังต่อจากคลิปนี้รู้จักการเอาชนะความทุกข์เป็นไง ผมว่าทุกคนไม่มีใครชอบความทุกข์นะ แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันต้องอยู่ วิธีอยู่กับความทุกข์จะอยู่ยังไง อยู่กับความทุกข์แบบไม่พัง 1. ยอมรับก่อนว่าความทุกข์ที่ทุกคนเจอคือส่วนหนึ่งของชีวิต ใครที่คิดว่าชีวิตจะไม่มีความทุกข์เลย จะเจ็บหนักกว่า ถ้าคิดแค่นี้ ยอมรับก่อนว่าเราจะไม่พัง เพราะคนบนโลกก็ต้องเจอทุกข์ทุกคน มันจะช่วยลดแรงต้าน และลดอาการต่อต้านชีวิต นี่แหละ ต้องยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต 2. เราแยกเป็นสองชั้นให้ชัดว่า ทุกข์กับตัวเราคนละเรื่อง ยังไง ทุกข์จากเหตุการณ์หรือเปล่า เรื่องหนึ่ง ตัวเราคือผู้สังเกต ทุกข์นี่คือทุกข์ก้อนทุกข์แต่เราคือเราคือตัวสังเกตเป็นไงฮะ แยกคนละเรื่องกัน แยกเรื่องทุกข์มันไม่ใช่คนคนเดียวกัน ไม่ใช่ทุกข์อยู่ตรงนี้ ทุกข์คือก้อนทุกข์นี่คือตัวเรา เก็ตไหมผมว่าน่าจะเก็ตนะ ถ้าเราคิดว่าเราคือความทุกข์เราแย่ ถ้าบอกเราคือความทุกข์เราแย่ เรากลายเป็นว่าใครเห็นหน้าผมนี่แหละ ความทุกข์ไม่ใช่ ทุกข์มันต้องแยกกัน ต้องคิดแบบนี้ ความทุกข์เหมือนแขกที่มาเยือน มันมาแล้วมันก็ไป แต่เราคือเจ้าบ้าน เราต้องอยู่บ้านนี้ตลอด เข้าใจนะ เจ้าบ้านต้องอยู่ต่อ 3. ไม่วิ่งหนี แต่ขอให้มองมันตรงๆ มองตรงเลย ยิ่งหนีทุกข์จะยิ่งไล่ตาม ยิ่งกลัวทุกข์มันจะยิ่งใหญ่ขึ้น เป็นไง ผมว่านะครับ เราอย่าหนี พูดในใจ พูดกับมัน พูดกับทุกข์ในใจว่า ฉันเห็นแกนะ แกมาแล้วแกก็จะไป แต่ฉันจะไม่ยอมให้แกมาควบคุมชีวิตของฉัน อย่างเงี้ยฮะ เราพูดแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราจะแข็งแรงขึ้น เราต้องพูดด้วยความขึงขัง 4. เปลี่ยนคำถาม อย่าถามว่าทำไมฉันต้องเจอ เป็นไงฮะ แต่ให้ถามว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน ความทุกข์เนี่ยเป็นครูที่โหดมาก แต่โคตรเก่ง พอถามแบบนี้ประตูใจเนี่ยมันจะเปิดออกทันที 5. แยกสิ่งที่ควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้ แยกเรื่องกัน ควบคุมได้ลงมือแก้ทันที ควบคุมไม่ได้ ยอมรับและเปลี่ยนแผน ยอมรับมันคือทุกข์ นี่คือทุกข์จริงๆ เปลี่ยนแผน ควบคุมได้ แก้ไข คนพังส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาแรงเนี่ยไปสู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้